สวัสดีครับพบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักผักชีฝรั่ง นะครับหรือภาษาอีสานก็เรียกว่าผักหอมเปหรือใบอิหร่า เป็นที่เข้าใจกันนะครับ ทีนี้นะครับหลายๆท่านนะครับก็สอบถามผมมาว่า เวลาเขามีอายุได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับเขาก็จะออกดอกใช่ไหมครับ ออกดอกของเขาดอกที่ ดอกของเขาจะแหลมๆเป็นหนามๆนะครับ หลายท่านก็บ่นว่าเอ๊ะจะจัดการยังไงดีกับดอกของเขาใช่ไหมครับมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนนะครับว่าจะจัดการยังไงนะครับ วิธีแรกเลยนะครับก็คือปล่อยแบบนี้แหละครับปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ให้มันแห้งให้มันแห้งไปเลยนะครับเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ให้มันร่วงหล่นลงพื้นเลยนะครับเพื่อที่จะทำพันธุ์ต่อไป อันนี้วิธีแรกนะครับ วิธีที่สองนะครับก็คือตัดทิ้ง นะครับ คำว่าตัดทิ้งก็หมายความว่าตัดตัดดอกของเขาออกนะครับแล้วก็เหลือ เหลือเฉพาะใบของเขานะครับ ข้อดีของการตัด ตัดดอกของเขาออกนะครับก็คือจะทำให้ใบของเขาเนี่ย โตนะครับแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นใบหนาขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาตัดเสร็จเนี่ยก็ต้องทำการหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกนะครับเพื่อที่จะบำรุง ให้ใบของเขาเนี่ยสวยงามนะครับ อ่าอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าดูแล้วนะครับ ผักชีฝรั่งมันไม่ค่อยสวยแล้วครับมันไม่ค่อยงอกนะครับ เขาก็จะรื้อแปลงออกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะหว่านเมล็ดใหม่ก็คือเริ่มต้นลงทุนใหม่อย่างแปลงนี้นะครับ คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเขาก็รื้อออก ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ทำการหว่านใหม่ นะครับก็เท่ากับการเริ่มต้นใหม่ ก็คือเริ่มนับหนึ่ง จนถึงสามสี่เดือนนู่นนะครับถึงจะได้เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นจากอยู่กับเจ้าของสวนนะครับว่าเขา เขาจะจัดการวิธีไหนนะครับ
ครับอย่างแปลงนี้เนี่ยเขาจะเลือกใช้วิธี ถอนใช่ไหมครับ
จ้ะ
ถอนเขาเขาถอนขึ้นแล้วมาเด็ด
จ้ะจะมาเด็ดดอกออก เด็ดดอกออกแล้วมันก็
แล้ว
เราก็ไปล้างน้ำลอก
แล้วตัวนี้เราล้างน้ำก็ขายได้เลย
จ้ะล้างน้ำลอกออก
แล้ว แล้วแปลงเขารื้อออกใหม่เบิดเลยบ่ครับถ้าเขาถอนเบิดเนี่ย
จ้ะก็สิรื้อออกใหม่หมด แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะจงไว้ จงไว้เป็นแนวต่อไปก็ได้เป็นเม็ดพันธุ์ต่อไป
คือให้มันแห้งไปแล้วก็
จ้ะ
เอาไว้ทำพันธุ์
จ้ะเพราะว่า มันถอนบ่ทันมันเละออกดอกก่อน นี่ ลักษณะนี้
ครับก็ถอนขึ้นเหมือนเขาถอนปกติเนี่ยเนาะ
จ้ะเหมือนเราถอนปกติ
ถอนปกติแล้วเขามาเด็ดเฉพาะดอก
เด็ดเฉพาะดอกทิ้งแล้วก็ขายได้
เอาออก
คือมันถอนบ่ทันมันเละ แต่ว่ามันถึงว่าเรา ถึงว่าเราบ่ถอนมันอยู่ในในมันอยู่ในต้นถ้าเราเด็ด ถ้าเราเด็ดต้นที่เป็นดอกออกจั่งซี้คันเราบ่เอาไปขายเราเด็ดคาต้นไว้มันก็จะแตกแขนงออกข้างข้าง
แต่งามไปเรื่อย
จ้ะหมู่ดอกเก่ามัน เป็นดอกก็เป็นเป็นดอกก็คือเป็นแล้วไปก็ช่างมันแต่ว่ามันก็สิ มันก็สิ แตกแขนงออกข้างข้างได้อีก ถ้าถ้าถ้ามันอยู่ในนั้น แต่ว่าอันนี้มันหลายเราก็เอาไปขายได้เอาเม็ดใน เอาเม็ดของเจ้าของนี่แหละขยายพันธุ์ได้เลย จ้ะก็ประมาณนี้แหละแล้วมันก็เราไปล้างน้ำเราล้างน้ำลอกออกมันก็จะดู โอเคจั่งซี้ล่ะ จ้ะ